พร้อมชุดการแสดงจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์
โดยโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการบัณฑิตพลอาสา รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนางสาวเกษินีวงชาลีนางสาววรุณรัตน์ จิตารุจิพงศ์นะครับ พร้อมชุดการแสดงขอเสียงตบมือให้กับทางด้านอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับเมืองแห่งแสงโซลาร์เซลล์ครับ
แสงที่ 4 นะคะโซลาร์เซลล์ไฮบริดนะคะแห่งแรกนะคะที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะอย่าลืมนะคะไปเยือน
ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนาะอยู่กล่องโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดนะครับ เหตุพลังงานไฟฟ้านะครับจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ จากแสงจากพลังงานน้ำแล้วก็จากแสงอาทิตย์นะครับว่างๆสิแหละครับแห่เทียนพรรษาวันหยุดยาวครับไปเที่ยวกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรก็ได้คือกัน ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่น อยู่ประเทศไทยอยู่อุบลราชธานีครับ ผู้สาวที่งามที่สุดในโลกก็อยู่ประเทศไทยอยู่จังหวัดอุบลนี่แหละครับโดยเฉพาะยิ่งในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีของเฮา
งามเบิร์ดสุคนนะคะผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็งามงามนะคะ เทียนอุบลนะคะสามารถยนต์ได้ตลอดเดือนนะคะซึ่งได้ตั้งเทียนพรรษาให้กับประชาชนได้เข้าชมกันนะคะ ซึ่งในเขตเทศบาลนครนะคะโดยท่านนายกพิทยาชัยสงครามนะคะก็จัดไว้ให้จำนวน7แห่งด้วยกันค่ะซึ่งประกอบไปด้วยวัดมหาวนารามวัดบุรพาวัดแจ้งวัดพลแพนวัดพระธาตุหนองบัววัดผาสุการามและวัดศรีประดู่นะคะเพื่อให้ท่านประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมชื่นชมความงดงามของเทียนพรรษาได้ตลอดเดือนกรกฎาคมนะคะนอกจากเทียนพรรษาที่ท่านผู้มีเกียรติสามารถยนต์ได้ตลอดเดือนแล้วนะคะยังสามารถเยี่ยมชมเมืองสี่แสงนะคะท่านสามารถรับแสงแรกที่ผาชนะใดเที่ยวธรรมชาติผาแต้มเสาเฉลียงสามพันโบกแม่น้ำสองสีแก่งตะนะแก่งสะพือน้ำตกแสงจันทร์น้ำตกสร้อยสวรรค์และรับแสงเทียนกับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีณที่แห่งนี้ส่วนท่านสามารถรับแสงธรรมได้ที่วัดหนองประพงวัดป่านานาชาติวัดภูพร้าววัดเรืองแสงนั่นเองค่ะและวัดพระธาตุหนองบัววัดถ้ำคูหาสวรรค์เป็นต้นนะคะและที่สำคัญค่ะรับแสงที่4ที่ เขื่อนสิรินธรค่ะเป็นแสงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะนี่คือ4แสงของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์ฝากไปถึงเจ้าของรถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียนกไก่จจาน1874อุบลราชธานีขอให้ไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับแล้วก็ เจ้าของรถโตโยต้าวีโก้นะครับหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน 9206 สกลนครขอความกรุณาไปเลื่อนรถของท่านด้วยครับ บัตรประชาชนมาตกไว้นี่กันหลายหลายพี่น้อง บนท่านอ่านหรอกเนาะจักหน่อยจักหน่อยเอา
ขอบคุณ NT โทรคมนาคม แห่งชาตินะคะที่ได้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับทุกๆท่านนะคะที่ ศูนย์ สื่อมวลชนนะคะ
ครับ ขอบคุณทอแสง Heritage นะครับสำหรับแพ็ค lunch นะครับ อร่อยๆนะครับ AIS นะครับสำหรับน้ำดื่ม Brunch นะครับ
ขณะนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติกำลังรับชมการแสดงสิรินธรฟ้อนเทิดไทยองค์ราชันนะคะซึ่งมีนักแสดงทั้งหมด 40 ท่านด้วยกันขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการบัณฑิตพลอาสาท่านรองเกษณีวงศ์ชาลีและท่านรองวรุณรัตน์จิตรุจิพงศ์นะคะผู้ฝึกซ้อมการแสดงในครั้งนี้ค่ะประกอบไปด้วยคุณครูนิโลบลพิสมัยคุณครูวุฒินันท์ทองเทพคณะครูผู้บริหารโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ทุกท่านด้วยนะคะ ในการแสดงในชุดนี้นะคะเป็นการฟ้อนสเลเสนะคะใช้เวลาฟ้อนทั้งหมด7นาที30วินาทีด้วยกันค่ะเป็นการฟ้อนเพื่อเทิดไท้องค์ราชันท่ารำอ่อนช้อยตามแบบการรำของอุบลราชธานีซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะท่านผู้มีเกียรติคะสีม่วงเป็นสีขององค์พระเทพที่อำเภอสิรินธรนะคะเป็นการเทิดพระเกียรตินะคะ นางรำของเรานะคะรวมทั้งสิ้นนะคะก็จะบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของอำเภอสิรินธรสีประจำอำเภอนั่นก็คือสีม่วง อันนี้ไหม ใช่ เทียนโบราณ
Now you're enjoying the dance from